นี่นะครับ 9.9 นะครับ วันนี้ลูกค้ามาเติมของร้านช่างนะครับ
ไหนแกนไหน
นี่เติมเยอะมากเลยนะครับ หมดนี่น่าจะประมาณ10,000กว่าบาทนะครับ เติมยาง Bridgestone ไปนะครับ อย่างละอย่างเงี้ย30 เส้นอะเบอร์ละ 30 เส้นนะครับ230 เส้น 225 30 เส้น 250 30 เส้น แล้วก็ 275 นะครับ
QR code ไม่ถูกต้องกูงง
แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับ แบตเตอรี่ SR นะครับ 6 แอมป์กับ 7 แอมป์ตัวนี้เป็นตัว
เอาเร็วๆแบตจะหมดแล้วเท่าไหร่นะ
7 แอมป์ครับใส่พวก PCX นะครับ แล้วก็ถ้า 6 แอมป์ใส่พวก
148
Aerox นะครับ NMAX นะครับ
45
นี่เข้ามาแล้วนะครับ
14 เหรอ
6 แอมป์ 7 แอมป์แล้วก็นี่ได้จาน 8.1 ให้ดูอย่างสวยเลย
ดังนอกไง
จาน 8.1 นะครับ ใครที่จะปั้นรถนะ นี่สายปั้นรถก็เอาไปได้เลยครับ ตัวนี้เป็นตัว
ยังไง
อืม
หมุดหลอกนะครับ นี่
เพื่อ
เป็นจานแบบสวยๆเลยนี่สวยมากนะครับ ใครสนใจนะครับ มาดูที่ร้านได้นะครับ จานมีสวยๆเลยนะครับ ทนมากตัวนี้ใช้ทนใช้จริง ทนจริงนะครับนี่แล้วก็มีอะไรอีก ยางในยางนอก
มัน มี
เบอร์อะไรนะ 80 90 10 เส้นนะครับ แล้วก็
90
90 90 นะครับอีกขอบ14นะครับ
ขอบ 14
พวก
ไม่กูบอกว่าอะไรมันมีอยู่ที่มันบอกอ่ะกูบอกไม่เอาเต็ม
โอโต้นะครับ โอเคเฮ้ยได้ตัวนี้ด้วยนี่ได้ 8.1 ปั๊มซ้ายนะครับสวยมากนี่
โอ้โห
110
งาน CNC นะครับ
โอ้โห
เบาๆ ไป โอเค เดี๋ยวไปดูพี่คิดตังกัน
อ๋อที่มันบอกว่า17 9